ลุยเลยครับ Club Star Worldwide ครับ อืม My Club Coin yes yes ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะบอลดำครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับ อิตาลีว่ะ ยูเวนตุส ดิบาลา ดิบาลา เย่ เย่ เย่เก่งปะวะ เก่งปะวะ น่าจะได้อยู่มั้ง ได้อยู่แหละ ได้อยู่มั้ง ได้ปะวะ ได้อยู่แหละ ใช่ไหมดิบาร่า ได้อยู่แหละ ได้อยู่แหละครับ เอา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  ได้อยู่แหละ ได้อยู่แหละ อยากได้เซนเตอร์ อยากได้เซนเตอร์ อังกฤษเหรอ อังกฤษปะ กูหยิด โอ้โหเฮียโคตรโปกเลยสัตว์ โอ้โห ไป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 สัตว์ไป เซนเตอร์แบ็ก จี เค กองหลังผมไม่มีเลย อิตาลีวะ come on ยูเวนตุส เฮ้ย ดิบาล่า ไอสัตว์ โอ้โห ไอ้เหี้ย เอาแล้วซ้ำแล้วทำไงอ่ะ ไอ้เหี้ย แล้วกูเปิดได้ซ้ำอ่ะ ทำไงอ่ะ โอ้โห บราซิลเลยเหรอวะ สีเขียวเหลืองบราซิลปะเนี่ย โอ้โห โอ้โห มิเคล หน้าอย่างเหมือนครับ หนึ่งไป กองหลังบอลดำสักตัวหนึ่งไป สเปนหน่อย ขาวแดง บอลเงิน ไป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  บอลทองก็ได้เร็ว บอลทองก็ยังดีเร็ว ฝรั่งเศส โอ้ โอ้โห ได้นักเตะญี่ปุ่นด้วยเฮียซากาอิ อาร์ บี เจ็ดสิบเก้า โอ้โห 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 สีน้ำเงินล้วน เฮ้ย บอลดำสีน้ำเงินล้วน เฮ้ย บาเยิร์น กานาบี้ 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 สเปน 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 ควยบาซ่าแล้วเป็นบอลเงิน ใครวะเนี่ย โอ้โห ใครวะเนี่ย ลิเคลปวก ลิ ลิขุยปวก เหนื่อยยังไม่ได้เซนเตอร์เลยอะ ไว้สีน้ำเงินอีกแล้ว ไอ้นี่มันอยู่ในบุนเดส อยู่ในบุนเดส โอ้โห โอ้โห ไอ้เหี้ยได้โกมือสอง บาเยิร์น สีน้ำเงินอีกแล้ว บอลทองก็ยังดีวะ บาเยิร์นว่ะ บอลทอง ใครวะ ใครวะ เบอร์ยี่สิบเอ็ด กองหลังแน่เลย ใครวะ ลูคัสเฮอร์นันเดสเหรอ เอ้ย พอได้ ก็ดี ดี ดีกว่าเซนเตอร์กูเยอะ ไอสัตว์ <laughs> ดีกว่าเซนเตอร์ที่ผมมีเยอะ สเปน ขอบอลดำหน่อย บอลดำ บอลดำ เฮ้ย มาดริด มาดริด โทนี่ครูสเหรอ เบอร์แปดใช่ปะโทนี่ครูส โอเค โอเค โทนี่ครูส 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 โอเค พี่เฮียนใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ นี่ บอลดำแบบต่อเนื่องไป ดำแบบต่อเนื่องไป โอ้โห ไอ้เฮียนี่มันหลีกอะไรไม่รู้ว่ะ ขาวแดง กากแน่นอนครับ ฝากเปิดได้ไหมครับ จัดมาเลยครับ เฮ้ย บุนเดส บุนเดส เซนเตอร์มา อีกตัวหนึ่งมา บอลทอง บาเยิร์น ผิวสี อาราบ้า อาฟองโซเดวี่ อาฟองโซเดวี่ แบ็กซ้าย โอเค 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 สอง สองซองแล้วกัน เดี๋ยวเราไปเปิด พี โอ ที ดับเบิลยู กันครับ อังกฤษ บอลดำ บอลดำ โอ้โห เหี้ย แม่งได้อังกฤษทั้งที แม่งได้บอลเงินในสัตว์ โอ้โห โฟเดนนี้เว้ย เฮ้ย สีน้ำเงินมาอีกแล้ว บาเยิร์นมา บาเยิร์น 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 โอ้ โอ้ ชาวเก้เหี้ยเอ้ย กูเซด้าไอสัตว์ ตัวที่เราจะได้นะครับผม เดี๋ยวให้ดูตัวที่เราจะได้ก่อนจาก พี โอ ที ดับเบิลยู นะ ประมาณ Team of the Week นั่นแหละ ก็มีใครวะเนี่ย เวอร์มัน ดัฟฟี่ครับ คาซันเย่ คาเอ่อ ใครเนี่ยอ่านชื่อไม่ออกครับ คอน คอนกรีตครับ แล้วก็กาเบรียลมาเยสกันครับ เชสฟาเบกัส ลิชาลิซอน เบิร์กฮุย มันดันด้า ลาดาเมลฟาลึคาลือ แล้วก็โมซาร่าครับ ฝรั่งเศสมันดันด้ามันดันด้ามามันดันด้า โอ้โห โอ้โห ใครวะเนี่ย <laughs> ใครวะ <laughs> คอนกรีตไอ้เหี้ยควยโคตรกากเลยสัตว์ <laughs> คุย คุยเอ้ย คอนกรีต เอาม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 า เหี้ยเอ้ยคุย คุยเหอะคุยเหอะคุยเหอะ เฮ้ยฟาเบกาสก็พอได้นะไอ้แต่ผมมีทั้งฟาเบกาสทั้งโทนี่โค้ดแล้วว่ะไอ้เอ้ย เฮ้ยแต่ก็พอได้ก็ก็ยังดีอี ก็ยังดีครับ ก็ยังดีครับก็ยังดีครับ ก็ยังดีนะ ไอ้การ์ดครับ นี่คุยพอได้ปะตัวนี้พอได้ปะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตาม Facebook และช่อง YouTube ของผมด้วย ส่วนใครที่อยากรับชมสตรีมสด เวลาหนึ่งทุ่มเป็นต้นไปที่ Facebook กอลาอิอิฝากไว้ด้วยครับผม